โอเคครับท่านผู้ชมก็ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยพบกับผมอีกครั้งนะครับ Chutp._.T ได โกเอนจิครับผมก็มาต่อกันเลยครับท่านผู้ชมก็เจอกับฟอเรสนะนัดนี้ เรายังได้เป็นตัวจริงอยู่นะครับผมตอนนี้แมนยูอยู่ที่2แล้วฮะ
บ้า
เราต้องไปกอบกู้สักหน่อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เชลซีเขาเล่นนำเราไปแล้วอยู่ที่1นะท่านผู้ชม โอเค let's go ครับเจอกับ Nottingham Forest โอ้โหก็เซตเดิมครับแต่มี MHB เข้ามานะ แล้วยังมีเอนโดเหมือนเดิมครับ ลุยเลยกว่าผู้ชมไป let's go ครับ เสียดายเพื่อนเราไม่ได้ลงฮะเพราะเพื่อนเราตำแหน่งทับบูโน่ก็เลยไม่ได้ลงนะ นี่ คาเซมิโร่ครับ นี่เจอในบ้านเรานะ ที่โอทราฟฟอร์ดมาท่านผู้ชม let's go เลย ทางนี้ครับ พี่ชาย แล้วโอ้โหแทงคือในชอครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ฮัลโหล โอเค บอดี้เราครับโอ้โหแล้วหลบอย่างสวยหลบอย่างสวยแล้วก็นี่เรียบร้อยดีฮะ โกเอนจีก็ซัดไปเลยครับ1-0แมนยูนอตติงแฮมฟอเรสต์ท่านผู้ชมนี่ ขออนุญาตดีใจเลยเว้ย
โคตรตึงเลยเว้ย
ซัดไป โอ้โหบอกเลยว่า ลูกนี้ก็สวยงามนะแหวกไว้อย่างสวยครับแล้วก็ซัดเลย โอ้โหคมจัดครับโกเอนจิ number 7 มันก็จะคมไปเว้ยเป็นลูกที่6แล้วนะท่านผู้ชม ใน premier league นะ นี่ครับพี่ มาโกเอนจิจ่ายให้บูโดแล้วบูโดยังไงครับบูโด คือได้เราแล้ว power จ็อกกี้โอ้โหแล้วโดน โอ้โหนิดเดียวฮะ ดักบอลไว้ได้ ยังไง จะเข้าแรงต่อย ได้อยู่หรือเปล่าโอเคยังได้อยู่ท่านผู้ชม บอลที่เราครับ อาร์เซนอล นำไปแล้วนะตอนนี้อีกแมตช์หนึ่งนี่เราก็ซัดเลยดิท่านผู้ชม มันต้องยัดโทษดีนะ ยัดอย่างนี้เลยแหละ นี่ไงโชว์สีเสื้อหน่อยเว้ย2-0ครับแมนยู โอ้แฟนๆในคลั่งกันใหญ่ ดูเราแหวกไปครับท่านผู้ชม หักหลบแล้วก็ซัดเลย คมจริงครับท่านผู้ชม บอกว่ามาสองลงสองเท้าอย่างนี้ก็ได้หมดอ่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่หรือเปล่า มาร์ติเนส วาลาเนบ มาแล้วครับมาแล้วท่านผู้ชม นี่อ่ะ3ลูกไปดิแฮตทริกไปดิโอ้โห ก็จัดไป3แล้วอะครับนี่ โอ้เอนจิครับ
To admire this bit of play.
วิ่ง แหวกมาอย่าง
Just look how fast to the ball.
นี้แล้วก็
Always looked in control, didn't he?
ซัดดีฮะรออะไร
That's a brilliant goal.
โอ้โหสบายอย่างสวยเลยลูกเด้ โอ้โหปล่อยบอลเข้าแบบ ผ่านฉลุยฮะคุณผู้ชม
Well, back to the
โอ้แล้วทรงผมเขาเป็นอะไรวะน่ะ
team have been really poor today.
3-0ครับแมนยู
The action underway once more.
เดี๋ยวเราเปลี่ยน ครึ่งหลังเลยแล้วกัน
It's beginning to look as though it's a case of how many for United.
เปลี่ยนเป็นแอดซิดบ้างแล้วกันนะ โอเค การาโชเพื่อน
Hannibal Mejbri.
อานิบาลเมดบี้
1 minute of stoppage time has been added on.
โอเค ดูพลังการจ่ายของเราครับ นี่ครับจ่ายให้พี่โน่
Plenty to
คืนมาโอ้โห
Marvellous anticipation. And both hands on it.
แต่ไม่เป็นไรครับ 3-0 ก็ถือว่าสวยแล้ว
Good goalkeeping.
อีก
And that will do it for the first half here at the Theatre of Dreams.
ก็สวยครับ มาขอเปลี่ยนตัวสำรองครับเทนฮาก
Kerr now.
ครับโค้ชขอเปลี่ยนหน่อย เอาไปแล้ว 3-0 ครับเบอร์ 9 เข้ามาแทนนะ เป็นแบดลี่บาโคล่าคุณผู้ชมใครก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค let's go ครับ 3-0 เล่นไป 45 นาที โอ้มันบูโน่ได้ยิงครับโอ้โหเป็น 4-0 นะจบ 4-0 ถือว่าสวยมากเลยท่านผู้ชม สวยจัดครับมา ได้บอลกลับบ้านครับนี่ Player Agent มาดูกันก่อนว่า เราจะเอาค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างมีเลี้ยงผ่านสำเร็จ 71 ครั้งเราผ่านไป 42 ละ ที่เพิ่งต้นฤดูกาลนะ คือเราแบบว่าผ่านไปขนาดนี้ก็ถือว่าสวยครับ Match XI 100 ครับ 24% ก็คือเราได้ 100% อ่ะ ที่มันเอาแค่ 24 ไง Inside the box goal ยิงเข้ากรอบ 14 ครั้งได้9ไปแล้วท่านผู้ชม Win Player of the Year โอ้โห อันนี้ยาก แต่มันจะทำไม่ได้แต่เรา เอาเยอะๆไปเลยดีกว่าครับ 150,000 ไป ผมคิดว่ามันไม่ได้จะยากสำหรับเรา แต่ที่ยากสุดคือด้านล่างไว้ Win Player of the Year โกเอนจิจะทำได้ไหมต้องลุ้นครับท่านผู้ชมไปลุยครับ ลุยต่อโอ้โหเจอกับปืนใหญ่ อานอนเซอาร์เซนอลโอ้โหซานโชครับ จะไปเชลซี ก็คือเราไม่มีเลยนะท่านผู้ชม ปีกซ้ายนะ ที่โหดนะครับเพราะว่า แรดฟอร์ดก็ไปนู่นละ ไปนู่นละฮะไปลิเวอร์พูล จอร์สโตนไปเลเวอร์คูเซ่นเหรอ ลูกากูไปเซบีย่าครับ ริโคเรวิสมาแมนยูครับผม ข่าวมีข่าว ปาวาไปโอ้โหมันไปอีกแล้วน้องจอมไปลิเวอร์พูลอีกแล้ว ให้ตายเดี๋ยวพระเจ้า ป่ะโอเคครับ ถือว่าไม่น่ามีอะไร เจอกับอาร์เซนอลครับ ป่ะ มีนักเตะย้ายเข้ามาใหม่นะเฮ้ยไปดูหน้าเพื่อนกันหน่อยดีกว่าน้องจอมโอ้เป็นดีบาร่าครับเปาโลดีบาร่าครับ ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมครับแต่ก็มีดีบาร่ามาใหม่เป็นเบอร์10มาทีมหนุ่มพลังหนุ่มครับ ลุยกับอาร์เซนอลหน่อยเว้ยเฮ้ย โกเอนจิเช่นเคยครับท่านผู้ชมนี่ เรากองหน้าครับนี่มีแอนโทนี่บูโน่ ครบเซตอะท่านผู้ชม ไปลุยครับ เจออาร์เซนอลอย่างนี้
Our camera lens trained on one man.
ก็ ขอหน่อยแล้วเว้ยเฮ้ย
A hat-trick in his last game. Will he prosper once more?
เสื้อดำอีกแล้วครับ เสื้อเขียวออกดำนี่อีกแล้ว คลาสสิกดีนะท่านผู้ชม แต่มันดูมืดไปหน่อย
And a warm welcome from
มีเรียกตัวประกบครับ
really good challenge.
สวย
And a look at the starting lineup for
บุโรพี่โอเค
Martin Odegaard plays alongside.
แล้วนี่เราได้เจอกับเพื่อนเก่า ครับ
This could be a goal here.
เจ็บปะ เพื่อนเก่าก็เพื่อนเก่าเหรอเว้ย
It's a very bright start.
ว่าไงครับเพื่อนนี่ไปเล่นหน้าคาเบยาม่าหน่อยครับนี่คาเบยาม่าเฮโกโรนะเมื่อกี้ นี่ไงเจอท่า signature เลย นี่ เบ่งกล้ามไปโอ้
Well, as you can see, they finish this really easily.
แล้วดูแบบแทงทะลุ เลยครับ
They don't give the keeper a chance, do they?
จังหวะ นี้ แล้วก็ ซัดไปเลยครับท่านผู้ชม
That's a goal.
คมจัดครับ แต่ว่าสวยฮะ
Well, he can't control his delight now.
เป็นครับ นับหนึ่ง ไปน้อง
It's a wonderful moment for his team.
สวยครับโกเอนจิ9ลูกครับมา บุกาโยซาก้า โอเคยังได้อยู่ บอลนี้เพื่อนเราครับ
Fred? Opportunity!
โอ้โหแล้วติดคาเบยาม่าว่ะโอ้โห ยิงติดคาเบยาม่าออกหลังครับ แล้วคาเบยาม่าครับโอ้โหร่วมซีนจัดท่านผู้ชม ออกหลังไปเลย ลูกเด
Well, he's going forward well here.
เราต้องประกบแล้วล่ะจริง
Came to nothing in the end.
โอเคสวย ขึ้นหน้าเลยครับตอนนี้เรา ไม่ใช่เลือดนะ
They can counter from here.
หมายถึงเราเอง แล้วแหวกคาเบยาม่าไปอย่างนี้เผาคาเบยาม่าแล้ว จงส่ง ยุคนี้
Pleased, doesn't he? His side have been really good today.
บูโน่เฟอร์ นันเดส ก็ซัดไปเลยเด้ วิ่งขึ้นไปครับ
On the cusp of the half-time interval, and I think it's fair to say they're enjoying this away day.
ตอนนี้เราอยู่ตรง กลางสนามนะท่านผู้ชม
Stuart, what have you made of what you've seen?
อยากได้ อยู่คาเบยาม่าเหรอนี่ไงคาเบยาม่าเห
Well, they've played some really good now. In particular, the way they've protected their front players has been excellent.
รอนี่ไง
I've also liked the
โอ้ โหคาเบยาม่าโอ้โหเอาเรื่องอยู่แล้ว
strikers.
เนี่ย
They just now need to take this forward into the second half.
ผมวุ่น จริงนะ โอ้โห
Well, just 1 minute of time added on for stoppages here.
หมดครึ่ง แรกครับ
And there it is, the referee's whistle.
2-0 ครับแมนยู
The first half has come to an
อาจจะยังไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวลุย ต่อ
the second half then, and Arsenal with a real mountain to climb.
นี่แหละคือพิธีของเราเว้ย พิธีฟุตบอล โอ้เรามันแหวกไปครับมาร์ตินเดลี่ เองสวยอยู่พี่เกษมดักบอลไม่ได้บอดี้วานบิซาก้า
Lisandro Martinez.
มาพี่โอ้โหชิบหายเลยครับ
Far from perfect, 4-1.
เจซุสครับตอนนี้
Will he finish?
รีบเข้าบอลโอ้โห
Pure instinct from the keeper.
Well, a top-class reaction from a top-class goalkeeper.
เจซุสได้ซัดครับโล่งๆ แต่จะได้ก็
Brilliant stuff.
แต่ยังดีฮะที่เอนโดเซฟไว้ได้ เสียดายนะเนี่ย หลุดไปได้ยังไง กองหลังเราก็ออกจะดีฮะ
Looking for the right angle.
จิ้มครับสวย
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
บอลนี้เราคุณผู้ ชม โอเคจ่ายไปบูโน่ ให้วานบิดแล้ววานบิดยังไง วานบิซาก้า
Well, Chelsea making waves on the transfer front, but he could be available before you know it.
ดีครับ พี่ ไอวานไอวานโอ้โหแล้วจ่ายติดคาเบยาม่าอีกแล้ว
Reported figure of around 45 seems to be a fair deal,
มันเฉิด ฉายเลยท่านผู้ชม
but he'll certainly need to settle in quickly. There'll be a lot of pressure on him to hit the ground running.
ล้อมมันไว้ นี่ไง โชว์บอลแย่งบอลมาได้
Very effective counter-attacking.
คาเบ้เหรอคาเบ้เหรอ
United.
เนี่ยโอ้โหคาเบยามากครับตัวใหญ่มากท่านผู้ชมน่ากลัวมากโอ้โห
But nothing comes of it.
เราดักบอลไว้ได้โอเคได้อยู่ครับ
Fred.
โอเคสวยเฟร็ด
That's a good pass.
บูโร โอ้โหคาเบยาม่าอีกแล้วมาสกัดดาวรุ่งจัดเลยคาเบยาม่าเราจะ super shot ครับ
Jesus.
โอ้ แต่โดนแบบ super shy เลยไงท่านผู้ชม
Chance to cross.
เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่ โอ้โหอยากได้อยู่
Really good build-up, but no end product.
อยากได้อยู่เว้ย บอลที่คาเบครับ คาเบยาม่าโอ้โห อยากได้อยู่ครับกาเซมิโร่คาเบยาม่าอีกรอบนึงนี่ไงกระแทกคาเบยาม่าไปดิกระแทกไปดิกระ แทกไปดิ
Just a quick reminder, we have more action from the Premier League coming your way.
โอ้ โหเรากระแทก จนแบบว่า ไหล่จะหลุดแล้วฮะ
It's Arsenal facing Everton.
เพื่อนอยู่ไหนโอเค โอ้เราโดนเราเสียบอลอีกแล้วครับมาร์ตินเลลี่ จอจินโญ่ครับโอ้โหแล้วเสียบเลยครับบู
It's Jorginho.
โน่สวยจัดครับ
And that is how to tackle inside your own penalty area.
หลุดตำแหน่ง
Now counter-attacking possibilities.
อยากได้อยู่ ยังได้อยู่เว้ย สวยครับหาช่องเลย
Bruno Fernandes.
หาช่องเลย หาช่องเลยแหละหาช่องเลยแหละ
Fred.
เฟร็ด กาลาโชอุ้ย สวยครับ อันเดฮันโดกานาโชครับ ซัดไปเลยเฮ้ยเฮ้ย สวยครับเป็นเฟร็ดนะเบอร์17โอ้โหผมนึกว่าเปลี่ยนคนละคุณผู้ชม สรุปว่ายังไม่ย้ายไปไหนนะเขาคนนี้นะ
Well, here's the replay, and just look at that power.
เราดูละโอ้โหเราจ่ายครับ
That's almost unstoppable.
แล้วเฟสส่งให้กาลาโชแล้วกาลาโชซัดเลยครับ
That's
แล้วมันคมจริงๆนะไอ้หนุ่มคนเนี้ยโอ้แล้วดูฮะ ซัดเข้าไปเลย
ว้าว
โอ้อันเดฮันโดกาลาโชครับอีกหนึ่งดาวรุ่งที่เป็นแบบว่าเพื่อนรักเพื่อนไล่เรานะ เป็นเปลี่ยนออกครับมาแล้วครับผม เพื่อนรักของแท้ครับนี่ฮะ อีจิโรเซครับผมมาละท่านผู้ชม มา ไล่ลำละ
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely
โอเคสวยโฉบบอลมาได้
now have been removed.
แล้วยังไงต่อโฉบบอลมาได้แล้วได้บูโดให้อีจิโรเซ แล้ว
Will he find the net?
มาในกรอบเขตโทษแล้วก็ซัดเลยดิครับ4-0กับแมนยู
Unable to stay with him, and he's having a field day.
นี่ไงก็บาดิครับนี่ ชูนิ้วขึ้นฟ้าไปดีเว้ยท่านผู้ชม อยากตึงก็ดึงมา
Well, here's the replay. Watch how he goes past
แล้วดูฮะ โอ้โหแล้วจ่ายสวย
with such ease, and it's just a change of pace, and he makes no mistake with the finish.
มากครับเพื่อนเราโอ้ หักแล้วก็ซัดเลยครับ
He showed a lot of composure there.
ปาดขวายิงเข้าหวังผลแตก แต่ผมว่าเราต้องเปลี่ยนให้ยุคใหม่ลงบ้างครับเปาโลดิบาล่าครับ มาซัดหน่อยนะพี่นะ จบเกมครับลงไป85นาที ถือว่าสวยเลยนะท่านผู้ชม ดิบาร่าลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นขนาดนั้นท่านผู้ชม ก็ถือว่าเกมนี้เราได้ยิง1ยิง2ไปยิง2แอสซิสต์1มีส่วนร่วม1นะก็ถือว่าสวยอยู่ครับ ไม่แย่ฮะท่านผู้ชม นี่นำทีมโดย บูโน่ฝืนทีมเราหมดเลยเนี่ยประเด็น ยกเว้นนี่คนหนึ่งครับ นะครับผมที่เจมเชลซี น้องนั้นแมนยูไปเลยท่านผู้ชมบูโน่ มีฮินาปี้ด้วยครับ ไอตัวนี้แสดงว่ามีของมากนะในชีวิตจริงอ่ะ ลองมารอดูกันครับว่าจะเป็นของเขมรหรือของแขกเฮ้ย คนละข้อ มาฮะนี่เราได้ Player of the Month ครับนี่หล่อเหลาซะด้วยโกเอนจี้ เองก็หล่อไปเพื่อนเจอไบรตันครับไบรตันแอนด์โฮปเอาเป็น ไปเจอกันหน่อยสิไบรตันเป็นยังไงซะ <laughs> ลงสักครึ่งบอ
And hopefully we're not disappointed.
ลาลาน่า ไคเซโดครับโอ้โหแล้วมันยิงเลยครับ
This is the team Manchester United will go with.
มันยิงเลยอ่ะไม่ใช่ยิงแบบเลยประตูนะยิงเลยอ่ะ
Bruno Fernandes plays with Casemiro in the centre of the pitch.
โอเคไม่มี มุกทั้งสิ้นแล้วเราแหวกไป
Rather than use a strike partnership, they've real chance.
แค่นั้นแหละท่านผู้ชม พี่โน่เอ้ยโอ้โห ซัดโอ้โหตรงนี้เราซัดเองครับเราไม่ซัดเองไง เราแบบให้พี่โน่ไง ไม่เป็นไรครับเตะมุมครับของเราโดยพี่โน่ครับ เอาหน่อยไว้พี่โน่ เล็งดีๆนะพี่ เฮ้ยขยับซ้ายนิดนึงน้อง มาครับแล้วเราอยู่ตรงนี้อุ้ยมันบังเรามิดเลย
Let's see about the delivery.
โอ้โหนิดเดียวฮะ ซัดตรงนี้เลยโอ้โห power shot ผิดที่ไปหน่อย ก็โอ้โหแล้วโดน ตัดมันไปได้ครับ ให้ตายเลยจอร์ด ดาโล อย่าบอกนะว่าดาโลย้ายไปครับท่านผู้ชม ดาโลอ่ะโอ้โหย้ายไปไบตันครับ โอ้โหแล้วโดนแย่งบอลครับ โอ้โหบูโน่ พี่โน่ผมจะไม่ทำให้พี่โน่ผิดหวัง ซัดเลยดีน้อง แอสซิสครับให้เฟรด นี่เฮีย เฟรดเฟ่ สวยครับ นี่มาเทพเฟรดครับ โอ้แล้วเราแอสซิสอีกแล้วไงท่านผู้ชม
Well, here it is again.
เราดูฮะมันไม่มีช่องให้ไปครับก็เลยต้องจ่ายครับท่านผู้ชม
That should never happen.
ซัดเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหสวยครับเฟรด ถือว่าเยี่ยมยอดเลยเนี่ย จังหวะเนี้ยไม่แย่เลยครับ นี่เฟสครับเฟส ปัจจุบันอยู่กับตาสลายแล้วท่านผู้ชม ได้อยู่ครับ เอสตูปิยอน มาแล้วมาถึงเวลาที่ โอ๊ย ติดแอนโทนีโอ้โหซ้ำ
Well, he's just
แล้วเราเล็งไปไหนวะน้า
what reaction
โอ้แล้วดูฮะ
for that one.
แอนโทนีได้ซ้ำ โอ้ยังเซฟอยู่เหรอโก นิดเดียวครับ โกยังเซฟไว้เฮ้ย มันก็เกินไป แล้วเราอยู่ไหนวะเนี่ย
Played over. Clearing it away.
ได้อยู่
อัคคีสลาตัน
ตีซัดอย่างนี้เลยแหละ
With the keeper.
แล้วก็กินยาตายไอ้ควาย
ถือว่าเป็นกู๊ดช็อตแล้วครับ โกเอนจิโอ้แล้วดูฮะเพื่อนส่งเปิดมาให้แล้วซัดเลย โอ้ติดเซฟครับ โกคนนี้เซฟดีอยู่เลยเนี่ย โอเคกาเซมิโล เฮ้ยการาโชครับหลุดอย่างนี้สวยดิการาโช โอ้การาโชครับจัดให้ครับชงเองกินเอง อันเดโดการาโชครับ
Well, here it is again.
โอ้เราดูฮะ
Mark was so
ทะลุไปเลยท่านผู้ชม
shoulder, and when he gets onto it, he decides to
เนี่ยดาวดวงใหม่ครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
finish.
ของแท้ อะไรอะไรเราก็ต้องยอมแล้วฮะจังหวะนี้มา จังหวะสุดท้ายเลี้ยงหลบไป ไกเซโดอีกแล้วไอตัวนี้อีกแล้ว แทงไอตัวนี้ตกเข้ากลางแล้วเฟสอีกแล้วเฟสเฟ่โอ้โห มหาเทพเฟสครับ กูจีบอกกูยิงไม่โดนสักทียิงไม่เข้าสักทีขอหน่อยเว้ย โอ้มหาเทพเฟสครับจัดให้ว่ะเขาจัดให้ว่ะนัดนี้ ในเมื่อเข้ากรอบไม่ได้เลยก็ส่งแล้วกันครับ แล้วมหาเทพเฟสก็จัดให้เลยครับผม ยิงเรียบๆเข้าไปเลยแบบเหนือชั้นจัดนะลูกนี้ โอ้โหแล้วสวยมากครับ มหาเทพเฟสครับ
Well, he looks really pleased, doesn't he?
ดีใจ จริงๆ
His side have been really good today.
นี่มันล่างก๊อตด้วยแบบเนี่ย เฟสออกครับอิจิโรเซมาท่านผู้ชม
Go.
มาเดี๋ยวครับโกเอนจิมาแล้วเว้ย
Real chance.
โอ้โหแล้วจะยิงเองไงเรียบร้อยเลย โอ
And there it is, the
้ โดนสกัดครับ
whistle.
ก็คือเราได้แต่แอสซิสต์นะ
Manchester United.
นัดนี้
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
ก็ถือว่าสวยแล้วครับเทพเฟสได้
I was particularly impressed with their play going forward.
ยิง
Really lively, almost cutting through at will at times.
ถือว่านัดนี้นัดแรกที่เราไม่ได้ยิงนะ
The result was never much in doubt, if I'm honest.
แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่ายังได้อยู่ สู้ต่อไปครับโกเอนจิ ถือว่าสวยแล้ว